ปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาที่พลุ่งพล่านในขณะนี้
ตอนนี้
ฮะ
ยังเป็นพี่น้องกันไหมฮะกับสมเด็จฮุนเซน
ว่าบทสนทนาต่อไปนี้น่าจะทำให้เราได้รู้ตื้นลึกหนาบาง หรือว่าเบื้องหลังของการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือว่าเบื้องหลังของคลิปสนทนาระหว่างฮุนเซนกับอดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารได้ครับ
เคยเป็น
เคยเป็น
เคยเป็น ก็ตอนนี้ไม่เป็นกันแล้ว
แม้ทำลูกผมเป็นขนาดนี้เนี่ย
ถือว่าหนักไหมทำหนักไหมหนักเกินไปไหมสำหรับคนที่รู้จักกันมา32 33 ปีนะ ถือว่า33 ปีนับตั้งแต่ไปลงทุนที่กัมพูชา
ผมเอางี้นะผมถึงกับช็อกเลยนะ
ฮะ
ถึงความรู้สึกช็อกความรู้สึกเลยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ท่านผู้
ลูกตัวเองด้วย
ไม่ใช่
นี่
เรื่องทั้งหมดเนี่ยเอาจะเล่าให้ฟัง
สนิทกันมาก
นี่วันลูกเนี่ยก็จะโทรคุยกับผมตลอด
ครับ
วันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าพ่อเดี๋ยวจะไปที่โรสวูดจะไปพบกับฮวด
อ๋องวดที่คนแปลคนแปล
ที่ คนแปล
ฮวดเขา
พี่ฮวดพี่ฮวด
ฮวดเขาจะต่อสายให้คุยกับฮุนเซน
แสดงฮุนเซนต้องการที่จะมา
พูดกับ
พูด
อิง
ไม่ใช่ทางเราอยากพูด ทางนู้นต้องการพูด
เขาอยากพูด
โอเคครับ
ทีนี้ก็เขาเนี่ยอิงก็เลย นายกก็เลยชวนรัฐมนตรีภูมิธรรม ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมขณะนั้น
ครับ
รัฐมนตรีมาลิศรัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็หมอพรหมินทร์เลขานายก ไปสามคนไปอยู่ด้วยกัน
อ๋อเพื่อจะคุย
อยู่ใน
ไม่ได้ไม่ได้ไปคนเดียว
พร้อมๆกัน
ไปสามคนอยู่ด้วยกัน
เพื่อรอ
เพื่อรอว่าจะ
รอรับสาย
รอที่จะคุยกับฮุนเซนฝั่งโน้น
ใช่
โดยมี
แล้ว
ฮวดอยู่ฝั่งนี้
ฮวดอยู่ฝั่งนี้ รอ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
เขาหลับ
บอกอ้างว่าหลับ
เขาถ่ายรูปมาให้ด้วย
ถ่ายรูปท่าหลับมาให้ดูด้วย
คุณรู้ได้ไงเนี่ย
อ๋อเขาบอกไงข่าว
อ๋อ
ข่าวบอก
เสร็จแล้วเนี่ยพอ
3 ชั่วโมง
ไม่เกือบ3 ชั่วโมง
ครับ
ก็2 ชั่วโมงกว่าโทรมาบอกผม ผมว่ากลับไปลูกไม่ต้องไปรอหรอกผมก็ลูกก็สัก2 ชั่วโมงกว่าๆก็กลับพอกลับไปแล้วนะ ก็คณะที่จะมานั่งอยู่ด้วยกันก็แยก
ก็แยกย้ายกันไป
แยกกลับ มันโทรเข้ามือถือส่วนตัว
โอ้
เพราะมันรู้เบอร์
แสดงว่าเขารู้ว่านายกอิง
สงสัยจะระหว่าง2 ชั่วโมงไม่ได้หลับหรอกเตรียมอัดเทป
อ๋อแต่ต้องมีคนบอก
ต้องมีคน
ต้องมีคนบอก
ว่าออกแล้ว
ฮุนเซน
คงน่าจะรู้ว่าเรามีรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศ
ต่างประเทศอยู่
เขาต้องมีรู้ว่าอย่าโทรตอนนี้ ถ้าโทรตอนนี้มีแบบเหมือนกับเหมือนโปรโตคอล
รอจังหวะว่าให้
และเสร็จแล้วเนี่ย
ให้นายกอิงอยู่คนเดียว
โทรเข้ากิ้งเข้าส่วนตัวเลย
อ๋อ
ภาพเสียงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 ที่เนชั่นเขาจัดครับ ก็รอดูว่าหลังจากนี้ทางฝั่งกัมพูชาโดยสมเด็จฮุนเซนจะออกมาพูดต่อกรณีเรื่องนี้อย่างไรครับ อยากให้ดูให้ฟังเป็นกรณีศึกษาก็แล้วกันไม่ใช่เป็นลักษณะยุแยงแต่แคงรั่วหรือว่ายุให้คนทะเลาะกันนะครับ ฟังดูด้วยเหตุด้วยผลหาเหตุหาผลหาสาระประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการสนทนาคลิปนี้ครับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างบุคคลสองฝั่งสองตระกูลที่ผูกพันกันมา 30 กว่าปี ต้องมาขาดลงต้องมายุติลงด้วยครั้งเหตุนี้ด้วยเหตุนี้ มันมีอะไรที่ตื้นลึกหนาบางที่เราน่าจะได้ประโยชน์จากการฟังคลิปนี้ครับ ฝากฟังให้จบให้ละเอียดแล้วอาจจะได้อะไร ติดไม้ติดมือหรือว่าติดสมองติดสติปัญญาเรากลับมาด้วยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
โอ้นี่
แสดงว่าคนแปลไปบอกว่า คนแปลไปบอกว่า คนแปลไปบอกก็ว่า
ไม่รู้เหมือนกันแม่มัน ก็น่าเจ็บใจอะว่าทำได้ยังไง
เพราะฉะนั้น ตอนบอกว่าหลับไปเกือบ3 ชั่วโมง แล้วพอนายกอิงออก แล้วก็อยู่คนเดียว เลยโทรเข้ามา
ใช่
โอ้รู้จังหวะเลยนะ
นายกอิงก็ต้องรับ
ต้องรับสิ
ไม่มีคนอื่น ไม่มีท่านเลขาไม่มีหมอ
ทีมนั้นก็ไม่อยู่
ใครแล้ว
กลับไปแล้วแยกย้ายกันแล้วไง
ความมั่นคง
เดิมทีเราตั้งใจจะไปคุยกันแบบ ให้มันมีข้อมูลมีอะไรที่คุยกันรู้เรื่อง
อ๋อเป็นโปรโตคอลชัดเจน
แล้วตอนหลังเนี่ย นอกจากเอาคลิปนั้นแล้วเนี่ยฮุนเซนก็มาโจมตีท่านเยอะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรในเมื่อความสัมพันธ์มันจบก็จบไป
จบเลย
จบไปไม่
คำตั้งแต่เกิด
คือความผมพยายามสงสัยว่า มันเกิดอะไรขึ้นวะ
เนี่ยจะถามว่าคนที่แบบรู้จักกันทำไม
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ท่านวิเคราะห์ยังไง ว่าทำไมฮุนเซนทำอย่างนี้
คงไปเหยียบตาปลาอะไรเข้าไปสักอย่าง